ผมคิดว่าก็ในช่วงปลายปีแล้วก็ช่วงต้นปีซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ตอนนี้เนี่ย เศรษฐกิจกำลังเริ่ม กลับมาฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการกระตุ้นกำลังซื้อครับ นะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการต่างๆที่ทำให้เกิดพลังซื้อการจ้างงานอันนี้สำคัญ นะครับทำยังไงให้เกิดการจ้างงานเพราะว่าจะได้เป็นเรื่องของการที่ ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ในการที่มาสนับสนุนบ่อยๆนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยก็ขอให้เป็นการกระตุ้นมาตรการต่างๆอะไรก็ได้ที่เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อในช่วงปลายปีของประชาชนนะครับเพราะว่าตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือนของประเทศไทยก็ยังสูงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังกด อำนาจซื้อพอสมควรเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยปลดล็อกตรงนี้ครับ
มาตรการปลายปีเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจอีกไหมเนี่ยถ้าดูตัวเลขในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะ คงไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องมีมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ออกมานะครับแต่ว่า ในส่วนของทาง ผมเข้าใจว่า ในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับต่อเนื่องไปถึงต้นปีเนี่ย ช่วงปีใหม่อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะที่เป็นของขวัญปีใหม่ที่เป็นมาตรการที่รัฐบาลจะออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ไม่ได้เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็น มาตรการที่เป็นลักษณะที่ให้ประชาชนได้มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปลดภาษีกันเอาในปีหน้า อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับที่ผมเข้าใจนะครับเพราะเรื่องนี้ยังคงคุยกันอยู่นะครับว่าจะมีหรือไม่นะครับ ถ้าดูอย่างเรื่องการท่องเที่ยวเองเนี่ย occupancy rate มันก็เข้ามา ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 47 เกือบ 48% แต่ถ้าดูตัวเลขรายเดือนเนี่ยมันก็ขยับขึ้นมา ค่อนข้างมากแล้วนะครับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง ถ้ากรณีที่จะต้องมีก็อาจจะต้องดูให้มันตรงเป้ามากขึ้นนะครับ
ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่ากรอบตรงนี้เนี่ยความเชื่อมั่นดีขึ้น คนจะกล้าใช้จ่ายมากขึ้น พอมาดูอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่โดยรวมอยู่ที่ 46.1 เนี่ยก็ดีสุดในรอบ 10 เดือน ฟื้นขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ก็ถือว่าค่อยๆดีขึ้นแต่ยังต่ำกว่าระดับ 100 แสดงว่าผู้บริโภคมองภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเขายังไม่มั่นใจเศรษฐกิจมาก เขายังระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย แต่เขารู้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้น ทั้งในปัจจุบัน เศรษฐกิจดีขึ้น รับรู้ดีขึ้น และอนาคตเขาคาดว่าจะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทีนี้ถามว่าสิ่งที่มันสอดคล้องกันคืออะไร ก็คือจุดแรกเขามีความสุขมากขึ้นในชีวิต ดัชนีความสุขในการดำรงชีวิตจะดีขึ้น นะครับ แล้วก็ดัชนีที่เกี่ยวกับค่าครองชีพเนี่ยก็ดีขึ้น เขาจะรู้สึกว่าค่าครองชีพของเขาเนี่ยนะครับ รายได้ที่เพิ่มจากค่าแรงขั้นต่ำและที่กำลังฟื้นขึ้นเนี่ยมันเริ่มสอดคล้องกับต้นทุนค่าครองชีพที่แพงขึ้น เพราะฉะนั้นดัชนีภาวะค่าครองชีพโดยรวมแล้วเนี่ยมันจึงออกมาค่อยๆดีขึ้น แต่ยังต่ำนั่นหมายความว่าเขายังรู้สึกว่าของแพงอยู่ มันห่างไกล100มาก แต่มันค่อยๆดีขึ้น รายได้มันเริ่มกลับมา มันเริ่มจะชดเชยข้าวของได้ นะครับ ที่มีราคาแพงขึ้น แต่ถ้ามีแรงกระตุ้น จากมาตรการที่เอกชนเสนอให้รัฐดำเนินการ ไม่ว่าเป็นช็อปดีมีคืน นะครับ หรือมาตรการส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวด้วยกัน และถ้ามีมหกรรมบอลโลก มีโอกาสได้มีความคึกคักในกระแสบอลโลก มันก็ทำให้เศรษฐกิจไทยมีการฟื้นตัวที่เด่นขึ้นในช่วงของไตรมาสที่ 4 เพราะจากเทศกาลลอยกระทงที่เราเห็นว่าคนออกมาจับจ่ายใช้สอย และเที่ยวลอยกระทงคึกคักขึ้นจากการสำรวจของโพลที่ขยายตัวประมาณ มูลค่าการใช้จ่ายนะครับ 5-6% บรรยากาศดูคึกคักขึ้น เราเชื่อบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยจะค่อยๆดีวันดีคืนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ 1 ราคาน้ำมันไม่ได้แพง 2 เหตุการณ์เศรษฐกิจโลกยังไม่มีสัญญาณการทรุดตัวรุนแรง 3 ปัญหารัสเซียยูเครนไม่ได้มีหนักหนาสาหัสขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะ แล้วก็ ถ้ามีมาตรการในการส่งเสริมไม่ว่าเป็นบอลโลกอย่างที่บอกมาตรการคนไทยเที่ยวด้วยกัน และมาตรการช็อปดีมีคืน พร้อมๆกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างมากมายนะครับ ในช่วงนี้ที่มีจำนวนมากขึ้นเนี่ยจะช่วยพลิกให้เศรษฐกิจไทยปรับตัวดีขึ้นและความเชื่อมั่นจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับครับ